มาถึงช่วงการ tutorial ครับ การสอนเล่นนะครับ
Setting เลย
setting เกมนี้ทุกคนดู การเล่นแบบการ์ดใบเดียวกับเล่นกับกลไกหลักของเกมก่อนนะครับ ผู้เล่นสามารถเลือกว่าให้ศัตรูมีเลือดที่เท่าไหร่โดยการใช้ tag
อันนี้คืออะไรนะ
สีดำวาง
อะไร Parasite นะ
Parasite ใช่เป็น
อิน
Infector Parasite ก็คือการสู้กับโหมดทดลองเล่นหรือโหมดไล่ล่าศัตรูครับ ทุกคนดูนะครับ เราสามารถปรับความง่ายยากความง่ายได้โดยที่อยากให้ศัตรูแบบยากก็คือศัตรูมีเลือด 20 ระดับกลางคือมีเลือด 15 และแบบง่ายคือศัตรูมีเลือด 10 นะครับผมสอนที่เลือดศัตรู 15 แล้วกัน เรามีเลือด 12 โอเค ใน 1 เกมนะครับ เราจะแบ่งเป็นรอบรอบย่อยในระหว่างรอบนะครับ เราจะสู้กันจนกว่าเลือดศัตรูเป็น0หรือเลือดเราเป็น0นะครับ
ทอย rumble
ใน phase ที่ 1 ครับ เราหยิบเต่าทั้งหมดเป็น phase rumble นะครับ ตะลุมบอลหรือ phase ในเกม shooting ก็คือเกมใน phase bullet hell ครับ phase สาดกระสุนนะครับ เราจะทอยเต่าทั้งหมดเลยทั้งเต่าพลังงานสีฟ้าและเต่าเป้าหมาย หรือเต่า activate สีดำนะครับ พร้อมกันเลย
ครั้งที่หนึ่ง
เมื่อผ่าน การทอยแล้วครับ เราจะมาเช็ค อย่างแรกคือเราเช็ค เต่าสีดำครับว่าปรากฏเลขอะไร อันนี้ผมโดนหนักนะเนี่ย หากเรามีเต่าพลังงานตรงกับเต่าสีดำตรง1คู่ตรง1ครั้ง ผมจะโดนศัตรูโจมตี1 damage อันนี้ผมตรง2ลูก ผมโดน2 damage 1และ2 step ต่อมา ผมจะต้องเลือกลูกเต๋าสีฟ้ามาวางบริเวณ ฝั่ง ready ครับ อย่างน้อย1ลูกผมดูทรงแล้ว
หรือพักไว้ได้
ผมขอเก็บลูกเต๋า5อย่างน้อย1ลูกเข้าผมเข้าเงื่อนไขแล้ว มันต้องวาง1ลูก ลูกเต๋า5ผมสนใจ ผม จองไว้ตรง reserve ตรง ammo
จองไว้สูงสุดได้สาม
ในช่วงในตรงนี้ครับ เราสามารถในยาลำนี้สามารถจองได้สูงสุดคือ3ลูกนะครับ
ทุก
step ต่อมา
ทุกหนึ่ง rumble บังคับวางขวาใช่ไหมเฮียต้องพูดด้วย
ทุกๆ rumble เสร็จแล้วจะต้องวางอย่างน้อย1ลูกฝั่งที่ ready นะครับ การวางเต่าที่ ready จะวางจากการทอยหรือวางจาก การจองจากรอบที่แล้วก็ได้
เนี่ย สำคัญตรงนี้นะ
Step ต่อมา
ครั้งที่หนึ่ง
ผมจะตัดสินใจว่าผมจะล็อกเป้าหมาย
เลยไหม
เพราะว่าถ้าผมไม่ล็อก ลูกเต่าดำมันจะมากวนผมอีก มันจะมา match กับเต่าฟ้าอีก ผมขออนุญาตล็อกเลยแล้วกัน5ก็ค่อนข้างเจ็บอยู่นะใน phase สุดท้าย ที่เหลือที่ผมไม่พอใจผมเอามาทอยใหม่ เยี่ยม ผมได้6มาครับตานี้ ผมขอเก็บ6
เราจะเก็บมากกว่าหนึ่งลูกได้
ใช่ครับ วางแล้ว1ลูก ที่เหลือผมทอยใหม่6อีกลูกดีจัง ครั้งสุดท้ายในการ
ไม่เกิน 5 ครั้ง
โอเค ออก2ใช่ไหมครับ ไม่ค่อย work ผมเลยขออนุญาตเอาเต่าจากการจองรอบที่แล้วมาวางแทน
จะได้ทอยครั้งหนึ่ง
เราจะได้ทอยครั้งสุดท้าย สุดท้ายเราจะทอยได้ไม่เกิน5ครั้งครับ โอ้โห อย่างนี้ดี อย่างนี้ดี ออก4เมื่อวางเต่าครบ5ลูก เราจะดูว่าเต่าดำที่เราล็อกเอาไว้ activate เป็นประเภทไหน อย่างที่บอก เรา activate เป็นเลขสูง 4 5 6 นะครับ เรายิงเป็นพลาสมา ดูที่ว่าเทียบเคียงกับตารางพลังงานในพลาสมา เราถึงจุดไหนนะครับ ผมพลาด1พลาด2พลาด3พลาด4พลาด4คือ26 26 ผมก็จะยิงกี่ damage 26ผมจะยิง5 damage โอเค ผมยิงศัตรู5 damage ครับ15ก็จะเหลือ10เท่ากันแล้ว ยิงศัตรูเสร็จแล้ว ทุกครั้งที่เรายิงศัตรูด้วยพลังงานปืนหลักของเรานะครับศัตรูจะเคาน์เตอร์เรา encounter เรา1ครั้ง
จบ phase rumble ต้องไม่มีทุกครั้ง
Phase resolve damage ครับเมื่อกี้ยิงไปแล้ว
รีส โอเค
เราจะต้อง โดยการเช็คทอยเต๋าสีฟ้า1ลูก เอาลูกไหนก็ได้นะครับทอย แล้วมาวัดกับเต๋าที่เราล็อกเอาไว้ ผลต่างของการทอยครั้งนี้ เราจะเป็น damage ของเราที่เราจะโดน โอ้ผมมีโอกาสโดนสูงสุด3 damage เลยนะเนี่ย โอเค ออก4นะครับ 4 กับ 5 ห่างกัน1 damage ศัตรูตบผมแค่1 damage counter ผมแค่1 damage ชึบ
เลื่อนรถ โอเค
ณ ตอนนี้ผมจะเหลือเลือด shield 9กับศัตรู shield 10โอเค
โอเค
เมื่อจบถึง phase นี้แล้ว ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ เราจะกลับมาเข้าสู่ phase 1ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็คือ phase rumble โอเค ขอให้ตานี้
Rumble จนจบเกม
ใช่ rumble ใหม่ทุกครั้ง โอเค เยี่ยม คราวนี้ทุกคนดูนะครับ เต๋าออกดำออก2ครับ แล้วเต่าฟ้าผมไม่ตรงกับดำเลย จะเข้าเงื่อนไขฝั่งอาวุธเสริมฝั่งทางซ้ายครับ เขาบอกว่า5เต๋า5เต๋าพลังงาน ไม่ตรงกับดำเลย ผมเข้าเงื่อนไขครับ ผมจะฟื้นเกราะ2ครับ ตอนนี้ชื่อผมจะขึ้นมา2 1และ2ผมเป็น11ละ โอเค ผมเช็คตรงนี้ไม่ติด ตรงนี้ไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้ค่อนข้างดีเลย ผมได้หน้าเต๋า โอเค ผมขออนุญาต เล่นเป็นเลขต่ำแล้วกันตานี้ ผมล็อก2เลย ผมล็อก2เลยดีกว่า เดี๋ยวจะมากวนผมอีก ลุยต่อเลยครับ ที่เหลือทอยใหม่ โอ้ไม่มีตัว ได้2ได้โอเค เยี่ยม ผมได้1มา2นี้ค่อนข้างน่าสนใจ ผมขอ reserve ไว้ ผมขอจองไว้ที่ ammo นะครับ ที่เหลือผมทอย ได้1มาอีกแล้ว ทุกคนสังเกตนะครับ เมื่อเราล็อกเต่าดำตรงนี้แล้ว การทอยทุกอย่างเราจะสบายใจแล้ว ไม่มีทาง match แล้วเพราะเราล็อกมันไปแล้ว โอเค ต่อเลย โอ้โห ตอนนี้สุดยอด ผมหยุดเลยก็ได้ครับ ถึงแม้ผมจะมีการทอยเหลืออีกหนึ่งครั้ง นะครับ แต่เนื่องจากผมล็อกเต่าที่เหลือไว้ที่ Reserve กับ Ammo แล้ว การวางที่ Ready หรือ Ammo ลูกเต่านั้นไม่สามารถเอามาทอยใหม่ได้อีกแล้วครับ ดังนั้นผมเลยบังคับ Resolve Damage เลย ผม Activate ด้วยเลข ต่ำนะครับ ยิงเป็นพลังงานต่ำ 1 2 3 4 5 6 6 พลังงาน 6 ผมยิง 9 damage ศัตรูมีเลือด 10 ลูดฟรึบเหลือ 1 ศัตรูเคาน์เตอร์ผมใน phase สุดท้าย เช็คกับเลข 2 นะครับ
8 damage หรือเปล่าเฮีย
เอา8 damage 8 damage 8 damage
โอเค
โอเคผม
5 2
ทอยไปแล้ว 5 กับ 2 ห่างกัน 3 ผมโดน 3 damage 1 2 และ 3 โอเค น่าสนใจ
ดูทรงแล้วน่าจะชนะ เกมนี้
น่าจะได้อยู่ครับ rumble ใหม่ โอ้โห โดน 1 น้ำตาจะไหล โดน 1 damage ชึบเหลือ 7
เพราะว่ามีลูกเหมือนใช่ไหม
มีลูกเหมือนครับ ผมขอเล่นเลขสูงแล้วกัน เล่นเลขสูงผมอยากเล่นเสี่ยง อยากยิงแรงๆหน่อย
เฮียคือ เราจะหยิบกี่ลูกก็ได้ใช่ไหม
หยิบกี่ลูกก็ได้
โอเคเอามาวางกี่ลูกก็ได้
ใช่ จะวางตรงนี้2ลูกเลยก็ได้ แต่มันขออย่างน้อย1ลูก แต่การวางเนี่ยเสียเปรียบ เรายังไม่มี part เสริมที่มันทำวางทีละ2ลูกทำให้เรา ได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่าง อันนี้เราไม่มีอย่างนี้ เล่นอย่างนี้ work กว่า ที่เหลือผมทอยใหม่ เพราะอะไร เพราะผมบิวมาเป็นกรุ๊ปเลขสูง
ยังไม่ล็อกนะ
แต่ผมยังไม่ล็อกเต๋าแต่ผมก็จะมีความเสี่ยงในการ โอเค เยี่ยม ผมล็อก5ตานี้ แล้ววาง5แทน ผมไม่พอใจ3ลูกล่าสุด ผมขอทอยใหม่นะครับ โอ้โห นี่สุด perfect ครั้งสุดท้าย โอ้ไม่ work วาง6แทน ขอสูงสูงขอสูงสูงเยี่ยม 1 2 3 ผมพลาด3 27ครับ 2 30 29 28 27 3 27 ยิง6ครับ อย่างนี้ศัตรูเหลือ2ศัตรูก็ตาย อย่างนี้ผมก็ผ่านด่านนี้แล้ว
จบเกม
จบ
ชนะ
โอเค